นี้นะครับ <coughs> ด้วยนโยบายของรัฐบาลนะครับเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์อำเภอทุ่งฝนนั้นเป็นอำเภอที่ได้รับการคัดเลือกนะครับจาก สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะครับที่จะมา ขับเคลื่อนนะครับงาน หนึ่งอำเภอหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์นะครับตามโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชน นะครับซึ่ง พวกเราก็ มีการจัดกิจกรรมนะครับมาอย่างต่อเนื่องนะครับนับตั้งแต่ผมมา ดำรงตำแหน่งเป็นนายอำเภอให้พวกเราชาวทุ่งฝนนี้ก็เป็นปีที่4นะครับติดต่อกันนะครับซึ่ง เราก็ช่วยกันนะครับในการขับเคลื่อน การทำกิจกรรมในพื้นที่โดยเฉพาะการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณี ด้วยดีนะครับแม้ว่าเราอาจจะยังไม่มีงบประมาณหรือว่ามีหน่วยงานที่สนับสนุนมากนักแต่เราก็ไม่ย่อท้อนะก็ ขอเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ให้พวกเรานะครับได้พยายามรักษาซึ่งขณะนี้ก็เริ่มที่จะมีหน่วยงานมองเห็นนะครับอย่าง สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีและล่าสุดนี้ก็เป็นทาง หน่วยงานนะครับทาง นักการเมืองนั้น โดยเฉพาะท่านสสนะครับคุณหมอภานุนี่ก็มีความตั้งใจนะครับว่าอยากจะให้พื้นที่ที่ท่านดูแลอยู่นี่ เป็นที่รู้จักนะครับทั่วไปบ้านดุงนั้นนะครับแม้ว่าจะมีแหล่งท่องเที่ยวคำชะโนดอยู่แต่ก็ยังไม่มีงานที่เป็นอีเวนต์ นะครับให้ผู้คนได้เห็นหรือว่ามารวมกันนะครับ ตามที่คาดหวังเอาไว้นะครับในขณะเดียวกันนะครับพื้นที่ที่ท่านดูแลพื้นที่หนึ่งก็คืออำเภอทุ่งฝนก็มีสิ่งดีๆในพื้นที่โดยเฉพาะเรื่องของคนนะครับบอกว่าน่าจะมีงานฉลองขึ้นมาเป็นงานอีเวนต์ก็เลยเอาวันที่เรายกฐานะนะครับจากกิ่งอำเภอมาเป็นอำเภอนี่แหละนำเสนอเป็นโครงการนะครับในการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนขึ้นไปปีนี้นะอาจจะยังไม่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณหรือว่ายังไม่เห็นอะไรที่เป็นปีไปแล้วแต่นะครับ ท่านสสก็จะพยายามผลักดันนะ ให้นะครับในปีต่อๆไปโดยเฉพาะในปีหน้าในพื้นที่นั้นจะต้องเป็นพื้นที่ที่เคยมีการจัดงานมาก่อนนะครับถึงจะได้รับการจัดสรรงบประมาณดังนั้นพวกเราก็เลยช่วยกันนะปีนี้อาจจะเริ่มทีละเล็กทีน้อยค่อยเป็นค่อยไปในกิจกรรมของเราก็จะมี การทำขบวนแห่ และ การสักการะที่สำคัญก็คือเราเอาประเพณีบุญบั้งไฟนะมาเบิกฟ้าเอาฤกษ์เอาชัยให้เป็นขวัญกำลังใจ ก่อนที่จะลงมือนะครับนะทำงานนะครับตาม 22 คลอง 14 วิถีชีวิตนะของพี่น้องของเราซึ่งเป็นเกษตรกรคนส่วนใหญ่ของประเทศนะเกือบประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเกือบครึ่งหนึ่งของประเทศซึ่งเป็นเกษตรกรนะครับนะได้มีขวัญกำลังใจนะครับหลังจากที่ผ่านพ้นนะงานพระราชมงคลนะครับ จรดพระนางคันแรกนาขวัญหรือวันพืชมงคลมาแล้วก็เป็นเรื่องของนะครับท้องถิ่นแต่ละแห่ง ที่จะสร้างแรงบันดาลใจก็เอาบุญบั้งไฟเนี่ยแหละนะครับมานะครับเพื่อที่จะให้ความเชื่อความศรัทธาที่เรามีมาอย่างยาวนานนั้นได้รับการสานต่อก็พอดีนะครับผมมีโอกาสนะได้คุยกับทางท่านรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านมท.2 ท่านทรงศักดิ์ทองศรี นั่งเครื่องมาด้วยกันนะครับเมื่อวันเสาร์ท่านก็สอบถามเรื่องอะไรต่างๆรวมกระทั่งถึงรัฐบาลเนี่ยพยายามที่จะสร้างรายได้ นะครับโดยเฉพาะในสิ่งที่มันผิดกฎหมายแล้วอยากให้มันถูกกฎหมายอะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่งในหนึ่งในนั้นนะครับก็คุยกันเรื่องของงานบั้งไฟเนี่ยนะครับจริงๆมันเป็นประเพณีแล้วก็มีการอนุญาตนะครับตามประกาศคำสั่งของจังหวัดแต่ละจังหวัดนะครับในเขตพื้นที่ที่มีงานประเพณีเหล่านี้นะครับแต่นะครับทำอย่างไรถึงจะให้มันเกิดรายได้แล้วถูกกฎหมายโดยเฉพาะเรื่องของการพนันนะครับพูดกัน ง่ายๆสั้นๆแบบนั้นนะครับว่าทุกวันนี้นะครับการพนันนั้นยังคงจะต้องลักลอบนะครับเล่นนะครับเป็นครั้งเป็นคราวเป็นวาระไปแต่ทำยังไงถึงจะให้ถูกกฎหมายนะท่านก็ เปรยมานะครับว่า ถ้าจะทำให้ถูกกฎหมายซึ่งขณะนี้ตามพรบการพนันมันก็มีการพนันหลายอย่างเช่นนะครับชนวัวชนไก่นะครับกัดปลานะครับหรือว่าเล่นอะไรต่างๆเหล่านี้ตามบัญชีกบัญชีขอก็ว่าไปถ้าจะให้บั้งไฟเข้าไปอยู่ใน ตรงนั้นนะครับมันจะต้องทำยังไงอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็ได้พูดคุยกันนะครับซึ่งวันข้างหน้าก็ น่าจะมีการแก้ไขกฎหมายแล้วก็ให้นะครบวงจรอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแม้กระทั่ง ตอนนี้รัฐบาลก็มีนโยบายอย่างหวยใต้ดินอย่างนี้ทำยังไงถึงจะเอาขึ้นมาบนดินได้อะไรต่างๆนะครับดังนั้นจะเห็นได้ว่าทุกอย่างมันเป็นวิถีชีวิตนะครับแล้วก็มันสามารถที่จะนำมาพัฒนาเป็น เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของรายได้ได้เพียงแต่ทำยังไงถึงจะให้เกิดความ เรียบร้อยนะครับนะก็ค่อยว่ากันต่อไปมาถึงในพื้นที่ของเรานะครับที่พวกเราจะต้อง ช่วยกันจัดงานขึ้นมาเพื่อที่จะไปผลักดันนะครับงบประมาณเมื่อวานนี้นะครับก็มีเหตุการณ์ที่ ทางท่านสสเองซึ่งอยากจะมาร่วมงานนะมาดูว่าเรามีกิจกรรมอะไรเพื่อจะได้ไปร่วมไปผลักดันนะครับในการเสนอของงบประมาณมาให้ตามโครงการที่เราเสนอขอไปนะที่มีความร่วมแรงร่วมใจจากทั้ง 4 ตำบล 37 หมู่บ้าน และก็ยังมีนะครับทางภาคประชาชนนะครับอีก2นะครับส่วนนะที่นะมีความนะ สนใจนะครับแล้วก็อยากจะส่งเสริมงานในพื้นที่ของเราขึ้นมา ก็ต้องขอกราบขอบคุณไว้ในโอกาสนี้ก็ขอนะครับ ความร่วมแรงร่วมใจนี้จงนำพาให้พื้นที่ของเราได้รับการพัฒนาต่อยอดให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป แล้วก็ดูนะครับวันนี้ที่เราจะเสี่ยงทายเอาฤกษ์เอาชัยจากทั้ง 6 บั้ง นะครับในช่วงเช้านะผลออกมาจะเป็นอย่างไรทุ่งฝนของเราจะก้าวหน้าไปได้หรือไม่บัดนี้ก็คงได้เวลานะครับที่จะมานะ ชมกันนะครับมาพิสูจน์กันนะครับถึงความตั้งใจของพวกเรา ก็ขอให้ในการจัดงานบรรลุ ไปด้วยดี และมีแต่สิ่งดีหลังจากนี้ต่อไป บัดนี้ได้เวลาแล้วขอเปิดการจุดบั้งไฟเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยในงานประจำปีของที่ทุ่งฝนณบัดนี้